VT4 หรือที่รู้จักในชื่อ MBT สามพัน คือรถถังหลักรุ่นใหม่ล่าสุดของจีนที่ออกแบบมาสำหรับตลาดส่งออก โดยในปี สองพันยี่สิบหก มันได้กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยที่สุดในตลาดโลก พัฒนาโดยบริษัท Norinco ซึ่งเป็นบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศชั้นนำของจีน VT4 ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพด้านการทหารของจีนที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ต้นแบบของ VT4 พัฒนามาจากรถถังไทป์ เก้าสิบเก้า เอ ซึ่งเป็นรถถังหลักของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน ถึงแม้ไทป์ เก้าสิบเก้า เอ จะไม่เปิดให้ต่างประเทศซื้อ แต่ Norinco ได้นำเทคโนโลยีหลักจากไทป์ เก้าสิบเก้า เอ มาพัฒนาเป็นรุ่นสำหรับส่งออกในชื่อ MBT สามพัน หรือ VT4 เพื่อตอบสนองตลาดโลกแข่งขันกับรถถังตะวันตกชั้นนำ เช่น เอ็ม หนึ่ง Abrams Leopard สอง และ ที เก้าสิบ ในราคาที่เข้าถึงได้มากกว่า อาวุธหลักของ VT4 คือปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิด ทั้ง เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ฮีท และ อี เอฟ อาร์ เอ จี รวมถึงสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีผ่านลำกล้องปืนได้อีกด้วย เพิ่มระยะยิงที่แม่นยำถึง ห้า กิโลเมตร ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำให้ลดจำนวนลูกเรือลงเหลือเพียง สาม คนได้แก่ผู้บังคับบัญชาพลยิงและพลขับเพิ่มประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงของลูกเรือ ระบบควบคุมการยิงของ VT4 เป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบมาพร้อมกล้องมองรอบทิศทางสำหรับผู้บังคับบัญชา ระบบถ่ายภาพความร้อนสำหรับการปฏิบัติการกลางคืน และเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำทั้งในกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ ในปี สองพันยี่สิบหก ระบบนี้ได้รับการอัปเกรดเพิ่มเติมด้วย เอ ไอ และระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ ช่วยให้สามารถประสานงานกับหน่วยอื่นในสนามรบได้ดียิ่งขึ้น ด้านการป้องกัน VT4 มีเกราะผสมแบบแยกส่วนพร้อมเกราะระเบิดปฏิกิริยา เอรา ที่ช่วยป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธหรือจรวดที่พุ่งเข้ามาได้อีกด้วย เพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสนามรบอย่างมาก เครื่องยนต์ของ VT4 เป็นดีเซลเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังถึง หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกช่วยให้สามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศที่ยากลำบากได้อย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายโคลนหรือภูเขาทำให้เหมาะกับภูมิประเทศในเอเชีย แอฟริกา และตะวันออกกลางเป็นอย่างมาก ในแง่ขององค์การส่งออก VT4 ถือเป็นความสำเร็จของจีนอย่างแท้จริง ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศแรกแรกที่ซื้อ VT4 เพื่อนำมาแทนที่รถถังรุ่นเก่าอย่าง เอ็ม สี่สิบเอ็ด Walker Bulldog โดยกองทัพบกไทยยกย่อง VT4 ว่าเป็นรถถังที่ทันสมัยคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพสูงหลังจากนั้นประเทศอื่นๆ เช่นไนจีเรียและปากีสถานก็ได้ให้ความสนใจและจัดซื้อ VT4 เช่นกัน ภายในปี สองพันยี่สิบหก ได้มีการเปิดตัวรุ่นพิเศษของ VT4 หลายแบบเช่นรุ่นบัญชาการรุ่นซ่อมบำรุงและรุ่นที่อัปเกรดด้วยเครื่องยนต์และระบบสื่อสารใหม่ทั้งหมด บางรุ่นมีระบบจัดการสนามรบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เพื่อรองรับสงครามยุคใหม่ที่ใช้โดรน ขีปนาวุธนำวิถีและระบบรบเครือข่ายมากขึ้น ในด้านราคา VT4 ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับรถถังตะวันตกรถถัง Leopard สอง เอ เจ็ด บวกของเยอรมนีอาจมีราคาสูงกว่า สิบ ล้านเหรียญต่อคันในขณะที่ VT4 มีราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านเหรียญเท่านั้นขึ้นอยู่กับสเปคและแพ็กเกจที่สั่งซื้อ จึงเป็นตัวเลือกยอดนิยมของประเทศที่ต้องการอาวุธทันสมัยแต่มีงบประมาณจำกัด การปรากฏตัวของ VT4 ในกองทัพไทยยังมีในเชิงยุทธศาสตร์อีกด้วย มันแสดงถึงทิศทางใหม่ขององค์การจัดซื้ออาวุธที่หลากหลายไม่จำกัดเฉพาะตะวันตกเท่านั้นเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังเปิดรับพันธมิตรใหม่ๆและพร้อมปรับเปลี่ยนแนวทางด้านความมั่นคงให้ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น Norinco ยังให้ความสำคัญกับการสนับสนุนหลังการขายอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมการจัดส่งอะไหล่หรือการให้คำปรึกษาทางเทคนิคทำให้ประเทศที่ซื้อมั่นใจได้ว่าจะไม่ถูกทิ้งให้อยู่กับอาวุธที่ดูแลไม่ได้ในระยะยาว แม้จะมีคำวิจารณ์ว่า VT4 ยังไม่เคยผ่านสนามรบจริงแบบเต็มรูปแบบเหมือน เอ็ม หนึ่ง Abrams หรือ ที เก้าสิบ แต่การทดสอบในประเทศลูกค้าเช่นไทยและไนจีเรียแสดงให้เห็นถึงสมรรถนะที่ไว้วางใจได้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย บางประเทศยังใช้ VT4 ในภารกิจต่อต้านกองกำลังติดอาวุธภายใน ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพเชิงยุทธวิธี ในปี สองพันยี่สิบหก มีรายงานว่า Norinco กำลังพัฒนาเวอร์ชั่นไร้คนขับของ VT4 รวมถึงระบบปัญญาประดิษฐ์สำหรับตัดสินใจในสนามรบ ซึ่งแม้ยังอยู่ในช่วงวิจัยแต่ก็เป็นสัญญาณว่าจีนกำลังวางอนาคตให้กับ VT4 อย่างชัดเจน อีกคุณสมบัติหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครรู้คือ VT4 มีระบบสื่อสารที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเป้าหมายกับหน่วยอื่นๆ เช่นโดรนหรือศูนย์บัญชาการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีร่วมกันและทำให้ภาพรวมสนามรบชัดเจนยิ่งขึ้น VT4 คือคำตอบของจีนต่อ เอ็ม หนึ่ง Abrams ของสหรัฐอเมริกา Leopard ของเยอรมนีและ ที เก้าสิบ ของรัสเซียมันอาจไม่เหนือกว่าทุกด้านแต่ด้วยความสมดุลระหว่างอำนาจการยิงการป้องกันและราคาทำให้ยากที่จะมองข้ามโดยเฉพาะสำหรับประเทศที่ต้องการอัปเกรดจากรถถังยุคสงครามเย็นเป็นแพลตฟอร์มยุคใหม่ สุดท้ายนี้ VT4 ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลง มันสะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตของอุตสาหกรรมอาวุธจีน และความสามารถในการผลิตรถถังที่ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ได้จริง สำหรับประเทศไทย VT4 คือก้าวสำคัญของกองทัพบก และเป็นการเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการเคลื่อนพลหุ้มเกราะ